สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามากินแกง ก็คืออ่อมไก่ใส่หน่อไม้ดองนะ นี่ค่ะอ่อมไก่ หน่อไม้ดอง อร่อย มา มี กินกับข้าวเหนียว พริกปลาทูค่ะ พริกปลาทู แบบแห้งๆ อร่อย มีผัก มะเขือถั่ว กระเด็นเลย มะเขือ กินกับพริกปลาทูแห้งๆ อร่อย อ่อมหน่อไม้ดอง ไก่แบบใหญ่ๆเลยนะ อนุญาตใช้มือนะ ไก่นุ่ม
Heute im Studio Susanne Daubner.
ใช้มือ
Einen schönen guten Abend. Ich begrüße Sie zur Tagesschau. Beifall von amerikanischen Arbeitern, besorgte Reaktionen aus der EU. US-Präsident Trump hat ein
อร่อย หน่อไม้ดอง พริกปลาทู มะเขือ ถั่ว โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ